ความมุ่งมั่นประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ทุกชนิดโปร่งใสบ่ต้องนับหนึ่งใหม่เหตุเรียกเหตุงานในทันทีก็เพราะว่าเข้าใจพื้นที่เข้าใจปัญหากล้าตัดสินใจเหตุได้หนีเลือกเบอร์หนึ่งในองค์กรไทยโลกเป็นนายกอบจได้นายอำเภอเมืองคอนถึงเป็นรองนายกอบจสกลนครเสมอกลุ่มกิจการสร้างเมืองมุ่งพัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาอาชีพพัฒนารายได้พัฒนาการศึกษาส่งเสริมการกีฬาพัฒนาบ่อนท่องเที่ยวผลักดันให้สกลนครเป็นศูนย์กลางการขนส่งการค้าการลงทุนเพื่อก้าวเข้าสู่เมืองเป็นตาอยู่สู่คนมีรายได้
สวัสดีค่ะนะคะ
มาสปืดสปาร์กันหน่อยแล้ว มาเร็วมาอย่ามัวช้าอึดอัด ให้มันสปืดสปาร์กันหน่อย
ให้มันสปืดสปากันหน่อย
มาเร็วมาวันเวลามันไม่คอย
มา enjoy ปล่อยใจให้จี๊ดจ๊าด
มา ปลุกชีวิตเอาให้มันสนุก
สุขเข้าไว้สุขเข้าไว้วัน
ปล่อยอารมณ์ลอยไปตามสวรรค์ ทำทุกวันให้มันเป็นของเรา จืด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  จืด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  จืด จืดจืดจืด
ตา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 สปืดสปาจิตากันหน่อยแล้ว ในเวลาเฮลกันแล้วสิเรา อย่ามัวนั่งซึมเดียวไม่ทันเขาสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะเนาะมานะคะปรับจิตปรับใจกันนะคะเนาะ เปลี่ยนคลื่นในในหัวของเราเนาะนะคะ ขึ้นมาเร็วพลัน ทำให้วันเป็นของเราทุกวัน สร้างสวรรค์ในหัวใจใจเธอยังสู้ไหมปล่อยใจให้สปืดสปา มารับกับธรรมชาตินะคะเนาะ เย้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 เข้ามาแล้วก็ทักทายกันเนาะนะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะนะคะ อ่ะเอาครึ่งเพลงเนาะนะคะแล้วเริ่มเลยเนาะ จิจารึตือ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  จิจารึตือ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  ตือตาลือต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 ือ ตือตาลือตือตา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 
สเปอร์สปาที่จาดกันหน่อยเร็ว ได้เวลาเฮล
อ่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีนะคะกัลยาณมิตรทั่วโลกเลยนะคะเนาะจะเป็นประเทศไทยออสเตรเลียพม่าลาวกัมพูชานะคะพี่น้องเพื่อนบ้านของเรานะคะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเนาะมันเป็นคลิปนะคะเกี่ยวกับความเชื่อนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่เรานะคะเอ้ยนะจะตั้งกล้อง จักรวาล confirm สวัสดีนะคะเนาะนะคะวันนี้นะคะคุณเชื่อไหมนะคะว่าวันนี้นะคะ ตัวคุณนะคะเป็นวาจาประกาศสิทธิ์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแห่งความเชื่อนะคะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะเรานะคะขอนะคะ ทุกคนนะคะว่าวันนี้นะคะคุณเชื่อไหมว่าคุณนะคะเป็นปากวาจาประจาสิทธิ์นะคะคุณพูดสิ่งไหนนะคะเนรมิตสิ่งไหนนะคะคุณได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะเกิดจากเนี่ย ปากวากาประจาสิทธิ์ของคุณนะคะวันนี้คุณเชื่อไหมว่าคุณนะสามารถสั่งจิตของตัวเองได้นะคะทุกคน คุณต้องมีความเชื่อก่อนนะคะว่าคุณนะคะมีปากวาจาปากราสิทธิ์นั่นเองนะคะวันนี้คุณจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะคุณพูดเนรมิตสิ่งไหนนะคะ คุณได้ง่ายสบายๆนะคะเกิดจากการที่คุณนะคะโปรแกรมจิตตัวเองนะคะในด้านดีมันคือคำสั่งนะคะ มันคือคำสั่งในการ ที่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเราตั้งเป้าหมายไว้นะคะเรามีความเชื่อก่อนนะคะเพราะมีความเชื่อนำทางนะคะเราถึงจะคำสั่งได้ผลนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของความเชื่อนะคะทุกคนถ้าคุณมีความเชื่อนะคะว่าคุณลงมือทำอะไรนะคะคุณก็ประสบผลสำเร็จแบบง่ายสบายๆนะคะคุณเชื่อไหมนะคะว่าคุณก็สามารถสำเร็จได้ง่ายสบายๆเหมือนกันนะเกิดจากการที่คุณนะคะต้องลงมือทำนะลงมือทำด้วยการปล่อยวางนั่นเองนะคะวันนี้นะ การปล่อยวางไม่ใช่ว่าปล่อยไปเลยตามเลยหรือว่าไม่ดูเป้าหมายที่เราทำเลยนะหมายถึงการทำนะคะด้วยการปล่อยวาง ก็คือเราได้รับมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสมือนว่าเราได้รับมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณก่อนนะคะขอบคุณนะคะสิ่งที่อยู่รอบข้างตัวเรานะคะแม้แต่นะคะโทรศัพท์มือถือของเรานะคะพระคลังสวรรค์ของเรานะคะสามารถทำให้เราทุกคนนะได้มาเจอกันในที่ที่นี้นะคะ มันเป็นเครือข่ายที่ไร้พรมแดนนะคะ โทรศัพท์มือถือใช่ไหมเราไม่เราไม่เห็นนะคะ เครือข่ายหรือส่งสัญญาณ แต่เราก็มาคุยกันหรือมาเจอกันได้นะคะ ในตรงนี้นะคะ เหมือนกันนะคะกับความเชื่อนะคะทุกคน ความเชื่อ ความเชื่อนะคะ หรือการที่เราจะเริ่มสั่งจิตของเราได้นั้น เราต้องมีความเชื่อก่อนอันดับแรกนะคะ ความเชื่อของเรานะคะ วันนี้เราต้อง เอาหัวใจในการเรียนรู้นะ ไม่ใช่เอาตรงนี้นะคะ ในการเรียนรู้ เหมือนเราเอาหัวใจในการลงมือทำหรือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ วันนี้เราตั้งเป้าหมายแล้วนะคะ เรามีความเชื่อในการลงมือทำนะคะ ความเชื่อนำทางนะ มันประสบผลสำเร็จได้ง่ายๆสบายๆนะ เราต้องลงมือทำนะคะ ด้วยความสุขด้วยนะคะ วันนี้เราตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ คุณตั้งเป้าหมายอะไรไว้ คุณได้แน่นอนนะคะ ถ้าคุณลงมือทำให้คู่ควรให้มากพอนะคะ วันนี้บอกเลยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เรา ถ้าเรามีความเชื่อนำทางนะคะ สิ่งต่างๆที่เราโปรแกรมตัวเองนะคะ เหมือนการที่เราสั่งจิตตัวเองนั่นแหละนะคะ สั่งจิตตัวเองนะ เหมือนการออกคำสั่ง สั่งจิต เราทุกวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเราอะทำอะไรอยู่ หมายถึง เราพูด ออกมาบ่อยๆ นั่นก็คือคำสั่ง และนะคะ จิตใต้สำนึกของเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเราเขาจดจำว่าเราพูดอะไรบ่อยๆซ้ำๆนะคะ และเขาจะ เป็นไปตามอัตโนมัติที่เราออกคำสั่งนะคะ วันนี้เราจงโปรแกรมตัวเองในด้านดีนะคะ ออกคำสั่งนะคะ ตัวเองในด้านดีนะคะ วันนี้นะคะ ฉันปรารถนานะคะ อยาก ประสบความสำเร็จนะคะ ก็พูดย้ำๆซ้ำๆทีๆและก็พร้อมกับการลงมือทำด้วยนะคะ วันนี้ตอกย้ำความเชื่อของเรานะคะ มันคือการสั่งจิตรูปแบบหนึ่งนะคะ จิตใต้สำนึกของเรานะคะ เขาจะจดจำคำพูดอะที่เราพูดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆทีๆเราปรารถนาสิ่งไหนนะ เหมือนบางคนนะคะ อยากปรารถนานะคะ มีบ้านนะคะ เงินสดนะคะ รถเงินสดเนาะ เราก็ เขียน dream board นะคะ เขียน dream board ในการโปรแกรมตัวเองแล้วนะคะ ก็ตอกย้ำตัวเองนะคะ พูดบ่อยๆซ้ำๆและก็ลงมือทำนะคะ ให้คู่ควรนะ คุณนะอยาก ได้อะไรปรารถนาสิ่งไหนนะคะ คุณก็ได้จากการที่คุณสั่งจิตตัวเองนั่นเองนะคะ วันนี้นะง่ายๆสบายๆเลยนะคะ การสั่งจิตตัวเองนะคะ สั่งโปรแกรมตัวเองในด้านดีนะคะ เหมือนที่โค้ชสำอางพูด เหมือนที่น้องสำอางพูดเนาะนะคะ วันนี้นะคุณ พูดอะไรบ่อยๆ เหมือนบางทีเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนาะ แต่ก่อนนะคะที่ ก่อนจะได้มาเรียนรู้นะคะเนาะ น้องสำอางคนนี้นะคะ ก็พูดแต่เรื่องราวที่ไม่ดีนะคะ แล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ดึงดูดเข้ามาเหมือนกันนะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าเรานะคะปรารถนาแบบ <laughs> วันนี้นะคะถ้าเราปรารถนานะคะ อยากได้บ้าน ใช่ไหม คุณอยากมีบ้านแบบไหนล่ะคุณเขียนดรีมบอร์ดนะคะ พร้อมกับการนะคะสั่งจิตแบบพูดตอกย้ำตัวเองนะคะในด้านดีบ่อยๆนะคะ ตอกย้ำซ้ำๆทีๆนะส่งคลื่นความถี่นะคะปล่อยปล่อยสัญญาณนะคะปล่อยคลื่นความถี่นะคะไปบ่อยๆอ่ะซ้ำๆนะคะ ซ้ำๆตอกย้ำนะคะตอกย้ำนะคะแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ตรงกันข้าม ถ้าเราไม่อยากได้แต่เราไปตอกย้ำนะคะมันยิ่งเข้ามาหาเราอย่างรวดเร็วแต่วันนี้นะคะถ้าเรารู้แล้วนะคะว่าเรานะคะเรียนรู้นะคะกับคนที่สำเร็จแล้วนะคะเขาให้ตอกย้ำแต่ด้านดีนะคะวันนี้นะเราจงปล่อยคลื่นสัญญาณหรือว่าส่งสัญญาณนะคะในด้านดีเท่านั้นนะคะเนาะ สั่งจิตตัวเองในด้านดีนะคะ และที่สำคัญนะคะตั้งเป้าหมายไว้แล้วปล่อยวางนะคะไม่คาดหวังไม่รอคอยแต่จงลงมือทำนะคะด้วยความสุข และสนุกนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเราควรนะคะนั่งสมาธินะคะเป็นการจูนสติของเราดึงสติเหมือนว่าวันนี้นะคะเราอาจ วันนี้ของปีที่แล้วเนาะเราอาจมีแบบเรื่องราวข่าวลบๆเข้ามาเราก็ไม่รู้ตัวเนาะแต่วันนี้นะคะเรา การที่เรานั่งสมาธินะคะหรือยืน นอนสมาธิก็ได้นะคะแล้วแต่เนาะห้านาทีสิบนาทีสิบห้านาทีนะคะมันเป็นการนะคะดึงสตินะคะจูนสติของเรากลับมานะคะถ้าเรานะคะคิดเรื่องราวข่าวลบๆน่ะ เราลบเก่งนะสมัยแต่ก่อนนะคะเราจับสตินะคะดึงสติของเรามาได้นะคะวันนี้ก็เช่นกันนะคะถ้าคุณอยากสั่งจิตให้ได้ผลนะคุณต้องนะคะนั่งสมาธิด้วยนะคะนั่งสมาธินะคะจุนคลื่นนะคะ Alpha State นะคะเนาะ นั่งสี่ แปด เก้านะคะนั่งได้ทุกศาสนานะคะทุกคนและก็นะคะการที่จะสั่งจิตให้ได้ผลนะคะเราต้องสั่งจิต โดยการที่เราปล่อยวางด้วยนะคะเราตั้งเป้าหมายน่ะเราพูดย้ำๆซ้ำๆทีๆตอกย้ำในด้านนี้แล้วนะคะเราควรปล่อยวางนะคะปล่อยวาง ทำไปด้วยใจแบบเบาๆสบายๆนะคะ ง่ายๆสบายสำเร็จนะคะคือสุดเบ็ดเสร็จนะคะของจักรวาลแห่งนี้นะคะถ้าเราทำอะไรให้มันง่ายนะคะมันก็จะง่ายนะคะพูดบ่อยๆนะคะมันคือง่ายแท้นะคะป้าดมันคือง่ายแท้นะคะพูดบ่อยๆนะคะในสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราปรารถนาพูดบ่อยๆซ้ำๆนั่นคือการตอกย้ำนะคะนั่นคือคำสั่งนั่นเองนะคะเนาะวันนี้นะคะน้องสำอางก็ออกมาแบ่งปันนะคะสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ วางเป้าหมายนะคะตอกย้ำแต่ตัวเองในด้านดีนะคะนั่นคือการสั่งจิตรูปแบบนึงนะถ้าคุณอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะคุณสั่งจิตตัวเองแล้วคุณต้องปล่อยวางนะคะวาง รับ เสมือนนะคะเราได้รับมันมาเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณบ่อยๆนะคะข้อขอบคุณนะคะนั่นคือการสำนึกรู้คุณนั่นเองนะคะขอบคุณนะคะกตัญญูรู้คุณนะคะกับโลกใบนี้เนาะและก็อย่างหนึ่งนะคะเราต้องมีนะคะความซื่อสัตย์นะซื่อสัตย์ในตัวเองนะคะซื่อสัตย์ในนะคะคนทั่วไปซื่อสัตย์ในนะคะประเทศนี้นะคะและก็ซื่อสัตย์ในโลกใบนี้นะคะถ้าคุณมีความซื่อสัตย์แล้วนะคะเชื่อนะคะคุณนะคะมีความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆนั่นเองนะคะเนาะนะคะไปแล้วค่ะรักตัวเองให้มากๆนะคะรักตัวเองกินอาหารเสริมนะคะบำรุงสุขภาพตัวเองนะคะนอนนะคะสายเสกของเรานะคะจะนอน นอนไม่ดึกนะนอนไม่เกินสี่ทุ่มนะคะ นอนไม่เกินนอนสี่ทุ่มไม่เกินตีสองนะคะเนาะเพราะว่าถ้าคุณนะคะ อยากดึงดูดนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วนะคะถ้าคุณไม่รักตัวเองนะคะไม่ไม่เอ่อไม่รักตัวเองในการแบบตรงต่อเวลาในการ ทำให้ตัวเองนะคะสุขภาพดีนะคะเราก็ไม่สามารถดึงดูดนะคะสิ่งที่เราปรารถนาได้นั่นเองนะคะเนาะมาส่งเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนนะคะใครนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้นะคะทุกคนนะคะประสบความสำเร็จนะคะยิ่งๆขึ้นไปนะคะแบบง่ายๆสบายๆเนาะนะคะแล้วก็นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะมันจะสำเร็จได้ง่ายสบายๆเนาะจากการที่เรานะคะสั่งจิตต่อย้ำตัวเองในด้านดีเท่านั้นนะคะเนาะใครเจอน้องสำอางก็โคตรโชคดีนะคะใครเจอแม่ครูสิตาโคตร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 โชคดีค่ะนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย รักๆทุกคน